เพราะโลกนี้มีเธอเพียงคนเดียว ฉันจึงเสียเธอไม่ได้ ถ้าเธออยากทำร้าย ก็เชิญ แต่อย่าเดินหนีไปจาก
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะโบก็จะมาแนะนำโปรแกรมในการที่เราจะใช้ในการอัดเพลงนะคะ ซึ่งโปรแกรมที่โบใช้นะคะก็คือโปรแกรม Audacity นะคะ ตัวนี้นะคะ หน้าตาของมันแบบนี้นะ เวลาที่เราจะร้องเพลงนะคะ เราก็แค่กดที่ไฟล์นะคะ กดที่ไฟล์แล้วก็มาเลือกที่ Import นะคะ แล้วก็เลือกที่ Audio นะคะ หลังจากนั้นนะคะก็มาเลือกเอาเพลง MP3 ที่เราแปลงไฟล์จาก YouTube มานะคะ ซึ่งการแปลงไฟล์โบก็ได้สอนในคลิปไปแล้วนะคะ สามารถย้อนกลับไปดูได้นะ ในการแปลงไฟล์นะคะ เราจะต้องแปลงไฟล์ที่มันเป็นไฟล์ดนตรีคาราโอเกะมานะ โบขอยกตัวอย่างเป็นเพลงนึกเสียว่าสงสารนะคะ ที่โบได้แปลงมานะคะ ซึ่งเวลาเราเลือกมาแล้วนะ มันก็จะเด้งมาตรงนี้นะคะ จะสังเกตเห็นลักษณะเหมือนเป็นรูปคลื่นนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นเสียงดนตรีนะคะ เสียงดนตรีคาราโอเกะของเพลงนึกเสียว่าสงสารนะ จากนั้นนะคะ ก่อนที่เราจะร้อง เรามาปรับตรงนี้ก่อนนะคะ ปรับตรงที่เป็นเหมือนรูปไมค์นะคะ ปรับก่อนนะคะ ซึ่งมันจะมีให้เลือกนะคะ วิธีการปรับนะคะ โบจะปรับตรงคำว่า USB นะคะ เพราะว่าไมค์ของโบชื่อนี้นะ แล้วแต่คนนะคะว่าไมค์ของตัวเองชื่ออะไรนะคะ โบก็เลือกมาที่ USB นะคะ เพราะว่าเวลาเราร้องมันจะได้รู้นะคะว่ามันควรจะเอาเสียงจากไมค์ตัวไหนนะคะ มันจะมีไมค์จากไมค์สำหรับร้องเพลง หรือว่าไมค์ในเครื่องนะคะ ไมค์ที่เป็นไมค์ของคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ แต่ของโบใช้เป็นไมค์ร้องเพลงนะคะ โบก็เลยมาเลือกตัวนี้นะ หลังจากนั้นนะคะ ตรงที่เป็นเหมือนลำโพงนะคะ โบจะเลือกเป็น Output ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราสามารถทำได้2แบบนะคะ เวลาที่เราจะร้องเพลงนะคะ เลือกที่ Track นะคะ แล้วเลือกที่ Add New แล้วเลือกที่ Mono Track นะคะ แต่ถ้าเอาแบบสะดวกแบบง่ายๆเลยนะคะ สามารถกดที่ปุ่มสีแดงได้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาอัดเพลงกันเลยนะ กดมาที่ปุ่มสีแดงค่ะ เริ่มนะคะ ถามว่ารักแค่ไหน นับเม็ดทรายท้องทะเลก็รู้ ลมหายใจ ที่มีอยู่ นะ <coughs> โอเคค่ะ จะเห็นว่าเวลาที่เราร้องเนี่ย เราอาจจะแบบรู้สึกเหมือนจะจามจะไอใช่ไหมคะ มันทำให้จากที่แรกๆเราร้องมามัน smooth และมันดีมากและมันเพราะสำหรับเราแล้วนะ แต่มันมาเสียตรงอยู่ๆเราก็จะไอหรือว่าจะจามใช่ไหม เราไม่ต้องกังวลนะคะว่าเราจะต้องลบออกทั้งหมดแล้วไปเริ่มต้นร้องใหม่นะคะ โอเค ถ้าเกิด ช่วงแรกมันดีอยู่แล้ว มันก็จะยังอยู่นะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ เราก็แค่ลบส่วนเฉพาะส่วนที่เราจะไม่เอานะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันก่อนนะคะ ว่าเราจะลบตรงไหนทิ้งนะคะ
ถามว่ารักแค่ไหน นับเม็ดทรายท้องทะเลก็รู้ ลมหายใจ ที่มีอยู่
โอเคค่ะ เรารู้แล้วนะคะว่าเราจะลบตรงไหน ก็คือตรงนี้นะคะ เราลากไปเลยค่ะ ให้มันเป็นเส้นสีขาวนะคะ ตรงนี้นะ หลังจากนั้นกดที่ delete ได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ มันก็จะหายไปแล้วนะคะ เวลาที่เราจะร้องต่อทำยังไงนะคะ ในขณะที่ ส่วนที่เราร้องก่อนหน้านี้ยังอยู่นะคะ เราก็แค่มาเริ่มฟังตั้งแต่แรกนะคะ ก่อนที่เราจะอัดเราก็แค่เอา cursor มาวางไว้ก่อนหน้านี้ ก็คือช่วงที่เราร้องนะ แล้วเราก็ ร้องต่อได้เลยค่ะ
ถามว่ารักแค่ไหน นับเม็ดทรายท้องทะเลก็รู้ ลมหายใจ ที่มีอยู่
นั่นคือน้ำตาจากฉัน เห็นไหมคะ เวลาที่ เราร้องเนี่ย เราสามารถร้องต่อจากท่อนเดิมได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องลบอันเก่าออกใช่ไหม มาฟังดูนะคะว่ามันโอเคไหม ถ้าไม่โอเคเราก็แค่ ลบออกแล้วก็ร้องใหม่นะคะ เราสามารถลบออกเป็น ส่วนๆได้นะคะ ไม่ชอบท่อนไหนก็แค่ลบออก แล้วก็ร้องท่อนนั้นใหม่นะคะ อย่างท่อนนี้นะคะที่โบได้ร้องเพิ่มเข้าไปนะคะ ก็มาฟังก่อนนะคะว่าเราพอใจหรือยัง
ลมหายใจ ที่มีอยู่ นั่นคือน้ำตาจากฉัน
โบว่ามันนั่นเยอะเกินไปนะคะ นั่นคือใช่ไหมโอเค ก็แค่ลบออก นี่ง่ายมากเลยนะคะ แล้วเราก็ร้องใหม่ค่ะ ก็ทำแบบนี้ค่ะ จนกว่าเราจะพอใจนะ โอเค เอาใหม่นะ
ถามว่ารักแค่ไหน นับเม็ดทรายท้องทะเลก็รู้ ลมหายใจ ที่มีอยู่
นั่นคือน้ำตาจากฉัน ถามจะเจ็บแค่ไหน หากเธอไป รักใครสักวัน ก็ลองนับดูสายฝนนั้น นั่นคือน้ำตาจากใจ ก็เลยอยากให้รู้ ก็เลยอยากให้เห็น ก่อนจะทำร้ายกันกว่านี้ เพราะโลกนี้มีเธอเพียงคนเดียว ฉันจึงเสียเธอไม่ได้ ถ้าเธออยากทำร้าย ก็เชิญ อย่าเดินหนีไปจากฉัน นึกเสียว่าสงสาร อย่าลงทัน ด้วยคานลาจา ก็จะประมาณนี้นะคะ สำหรับ ทุกๆเพลงนะคะเขาก็จะมีท่อนที่เขาจะร้องซ้ำใช่ไหม คือเราไม่จำเป็นต้อง ไปร้องซ้ำใหม่อีกรอบนะคะ เราสามารถเอาท่อนที่เรา เคยร้องก่อนหน้านี้ เอาไปใช้ในตอนที่มันจะให้ร้องซ้ำนะคะ อย่างเช่นนะคะ เพลงนี้นะคะ ท่อนที่มันให้ร้องซ้ำใช่ไหม มันจะเป็นคำว่า เดี๋ยวนะ เพราะโลกนี้มีเธอเพียงคนเดียวนะคะ ฉันจึงเสียเธอไม่ได้ เราก็ก๊อปปี้เอาท่อนที่เราเคยร้องคำนี้ไปอะ เอามาวางในท่อนต่อไป ที่มันจะให้ร้องซ้ำได้นะคะ ซึ่งวิธีนี้นะคะ ก็จะเป็นการที่แบบว่า มันง่ายนะคะ โดยที่เราไม่ต้อง ร้องอีกรอบหนึ่งนะคะ ซึ่งเราไม่รู้นะคะว่าถ้าเราร้องซ้ำอีกรอบหนึ่ง มันอาจจะไม่เพราะเท่าครั้งก่อนก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองฟังดูนะคะว่า ท่อนเพราะโลกนี้มีเธอเนี่ย มันอยู่ตรงไหนนะ เดี๋ยวหาก่อนนะ
เพราะโลกนี้มีเธอเพียงคนเดียว
เจอแล้วนะคะ เพราะโลกนี้มีเธอเพียงคนเดียวอยู่ช่วงนี้นะคะ เวลาที่เราร้องในครั้งต่อไปนะคะ เราก็ร้องไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ ถ้าเกิดพอถึงท่อนเพราะโลกนี้มีเธอเพียงคนเดียว เราก็แค่ copy เอาช่วงที่เราร้องไปวางนะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ ทำยังไงใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาร้องท่อนต่อไปกันเลยค่ะ
ร้าย ก็เชิญ อย่าเดินหนีไปจากฉัน นึกเสียว่าสงสาร อย่าลงทัน ด้วยการลาจาก
ถามกันสักกี่ครั้ง ก็ยังบอกเธออย่างนี้ ฟ้าทุกวันเปลี่ยนสี แต่ฉัน ไม่เคยเปลี่ยนใจ ก็เลยอยากให้รู้ ก็เลยอยากให้เห็น ก่อนจะทำร้ายกันกว่านี้ โอเคค่ะ ต่อไป เอาตามที่โบบอกเลยนะคะ จริงๆที่มันซ้ำนะคะ มันซ้ำตั้งแต่ก็เลยอยากให้รู้ ก็เลยอยากให้เห็นแล้วเนาะ โบก็ลืมนึกไปนะคะ ว่ามันมีคำซ้ำก่อนหน้านี้นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เราร้องมาแล้วนะคะ ลองดูก่อนก็ได้นะคะ ถ้าเกิดท่อนที่เราร้องเมื่อกี้มันโอเค เราก็ไม่ต้องไปก๊อปเอาอันเก่าก็ได้นะคะ แต่เดี๋ยวโบจะเอาท่อนที่บอกว่าพอโลกนี้มีเธอมานะคะ ใช่ตรงนี้หรือเปล่า เดี๋ยวฟังใหม่ก่อนนะ
ฉันจึงเสีย เพราะโลกนี้มีเธอเพียง
อันนี้นะคะ อันนี้นะ วิธีการก๊อปนะคะ ก๊อปปี้มาเลยค่ะ
ว่านี้
ไม่แน่ใจนะคะว่าใช่ช่วงนี้ไหมเดี๋ยวลองวางก่อนนะ เห็นไหมคะ ว่ามันจะต่อกันเลยนะ ฟังก่อนนะคะ ข้อเสียของการเอามาวางแบบนี้ก็คือ บางทีดนตรีมันอาจจะนำหน้าหรือว่าช้ากว่านะคะ เพราะว่าตอนที่เราวางเนี่ยเราจะไม่รู้จังหวะของมันนะคะ ว่ามันควรจะอยู่ในช่วงไหนนะคะ อันนี้ก็คือข้อเสียอีกแบบนะคะ บางคนก็อาจจะมองว่า มันยุ่งยากก็อาจจะร้องท่อนซ้ำเนี่ยร้องใหม่อีกรอบนึงเลยก็ได้นะคะ แต่สำหรับโบเนี่ยโบจะชอบทำแบบนี้ เพราะว่าบางทีอารมณ์ตอนร้องก่อนหน้ากับอารมณ์ตอนร้องก่อนจะ ตอนร้องใกล้จะจบอะ อารมณ์ต่างกันนะคะ มันก็แบบว่า ร้องท่อนฮุกได้ไม่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันก่อนนะ
ก็เลยอยากให้รู้ ก็เลยอยากให้เห็น ก่อนจะทำร้ายกันกว่านี้ เพราะโลกนี้
เห็นไหมคะว่า นี่คือข้อเสียของมัน เพราะว่า เมื่อกี้มันร้องดนตรีมันมาแล้วแต่ว่าเสียงมันยังไม่มานะคะ ก็แปลว่าโบ วางมันห่างเกินไปนะคะ วิธีการที่จะเอามันลากเข้ามานะคะ กดตรงนี้นะคะ แล้วก็ ลากมันเข้าไปนะคะ แล้วมันก็จะ ยึดติดกันเลยนะ ไม่แน่ใจนะคะว่าส่วนนี้จะได้หรือเปล่า หลังจากนั้นนะคะ ก็มาลองกดฟังนะคะ แต่เราจะกดฟังไม่ได้ใช่ไหม เพราะว่าเราอยากให้มันเริ่มตรงไหนเนี่ย มันกดไม่ได้ เพราะว่ามันยังติดอยู่ที่เมนูนี้อยู่ เรามาที่เมนูนี้ก่อนนะคะ โอเค มาเริ่มใหม่กันนะคะ
เปลี่ยนสี แต่ฉัน ไม่เคยเปลี่ยนใจ ก็เลยอยากให้รู้ ก็เลยอยากให้เห็น ก่อนจะทำร้ายกันกว่านี้ เพราะโลกนี้มีเธอเพียงคนเดียว ฉันจึง
โอเคค่ะ เราก็ ต่อเพลงนี้ได้อย่าง สมบูรณ์แล้วนะคะ โบจะขอสอนแค่ประมาณนี้นะคะ แต่จริงๆมันก็ใกล้จะจบเพลงแล้วเนาะ หรือเราจะเอาให้จบดี งั้นจบเลยก็ได้เนาะ เดี๋ยวมาดูท่อนจบก่อนนะคะว่ามันถึงไหนแล้ว
เพียงคนเดียว ฉันจึงเสียเธอไม่ได้ ถ้าเธออยากทำร้าย ก็เชิญ อย่าเดินหนีไปจากฉัน นึกเสียว่าสงสาร อย่าลงทัน ด้วยการลาจาก
โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะจบด้วยคำว่า นึกเสียว่าสงสาร อย่าลงทันด้วยคำว่าลาก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาร้องท่อนจบไปพร้อมๆกันนะ ไปเลย
อย่าลงทัน ด้วยการลาจาก
นึกเสียว่าสงสาร อย่าลงทัน ด้วยคำว่าลา ก่อน โอเคค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับทุกครั้งที่คิดว่าตัวเองจะร้องท่อนนั้นนะคะ ร้องจบท่อนไหนนะคะ อยาก stop อยากอยู่ตรงไหนนะคะ ให้กดที่ปุ่มสี่เหลี่ยมสีดำนะ ถ้าอยากกดเล่นให้กดที่ปุ่มสีเขียวนะคะ โอเคไหม ถ้าอยากจะบันทึกให้กดที่ปุ่มสีแดงนะคะ หลังจากนั้นนะคะ พอเพลงของเราได้มาแล้ว เราพอใจแล้ว อันนี้คือสมมติว่าเราพอใจกับผลงานเราแล้วนะคะ จะเห็นว่าเสียงมันเบาถูกต้องไหมคะ ดูยังไงว่าเสียงเบา ตรงช่วงสีน้ำเงินเนี่ยค่ะ ตรงคลื่นเสียงนี้นะคะ มันจะเล็กใช่ไหมคะ มันจะอยู่ในช่วงแบบกลางๆ ถ้าเกิดเสียงนั้นมันดังเนี่ย คลื่นสีน้ำเงินมันจะต้อง เนี่ยค่ะ อยู่แบบเนี้ยค่ะ มันอาจจะไม่ได้เต็มช่องขนาดนั้น แต่ว่ามันจะต้องขึ้นสูงกว่านี้นะคะ อันนี้มันยังอยู่ในช่วงกลางๆนะ วิธีการทำยังไง ก่อนอื่นนะคะ ถ้าเกิดเราแน่ใจแล้วใช่ไหมว่า เพลงที่เราต้องการเราโอเคกับทุกท่อนแล้ว เราต้องมารวมท่อนก่อนนะคะ วิธีการรวมทำยังไง